เมื่อบ่บัดนี้
เถิงว่าแท้ติดุ เนาะ
ฉันว่าแค่ป่านี่
ทางน้องสาวกับผู้เป็นจังไดเพิ่นว่าตรงนี้เอ้ยทางน้องแตวมื้อนี้
อื ม
เพิ่นโทรหาว่า แม่บุญกำลังสิพาไปหาหมอเด้อเอ้ยเด้อเพิ่นสิไปกวดคืนอีกเทื่อนึง
อืม
แม่
เอ้ย
แม่มาหาหมอพะนะ
เฮ้อสาวแตวลูก
แต่แม่น้องเอ้ยน้องน้องสีใสไหนตัว
สาวแตวเรา ไปหาหมอแต่วันนี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ส่งมาบอกข่อยว่าเอ้ยเอ้ยเฮามาแล้วเพิ่นน่ะบ่ได้เป็นหยัง
อืม
บ่ได้เป็นตามที่ FC เพิ่นคิดเลยเพิ่นว่า เนาะ
ท้องนะเนาะ
หรือว่า แม่นว่าง่ายว่าบ่ได้เป็นตามที่ว่า FC คิดว่าน้องแตวท้อง
เออ
เพิ่นเป็นโรคกระเพาะไว้พี่น้องเลยเป็นโรคกระเพาะได้กรดไหลย้อน
ไปก็เอออ๋อ
นูนขึ้นแดะ
มันได้หนุนขึ้นมา
ไม่แต่เฮ็ดให้วินหัวได้เฮ็ดอยากหาก
แม่แม่แม่ลูกขุนไฟน่ะ
แม่น
แล้ววันนี้หั่น
แม่แม่ลูกขุนไฟน่ะ
โดยได้ หมอเพิ่นวางยามาให้กิน
เนาะ
แต่เพิ่นก็ได้บอกว่าเอ้ยบ่ได้มาบ่วันนี้เรียนเอ้ยบ่ได้ไปว่ะได้เพิ่นเอามาให้แม่บุญพอเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นสบุญมาบ้านเฮาน่ะเพิ่นเอิ้นแม่แต่เอิ้นอันสบุญน่ะเอิ้นเอื้อยเนาะ
พระ พระลูกเขาไปยังอ่ะ
แม่น
ได้บอกเออดีแล้วเพิ่นพาไปว่าน้องเอ้ยว่าเพิ่นพาไปพาไปโดด ก็มีผู้ใหญ่ทางสบุญเพิ่นฝากเงินมาให้ให้เราให้พาไปพร้อมเด้ เนาะก็ดีใจนํไปกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่ FC คิดว่าน้องแตวท้องกะโมแมนเด้อปลาลุงเลยเนาะ
แม่น หายของใจเลยบัดนี้เนาะ
โดย หายของใจแล้วไปกวด สักยาใช้ อ้าว ไปน้ำกันเลยบ่ บ่ คักได้ไป
แต่อยากให้สาวหนุ่มได้
เออ
ซักยาให้สนุก
บ่ไปได้บ่บ่ไปน้ำบ่
ดี
เป็นยังอะนะ
มันอัน เบิ่งใส่ดอก เบิ่งบวกอาการ
จะบอกอาการมา บ่ไปบ่ไปอันใดกวดอันอันคลินิกก่อนบ่
ไปชิโน่ไปชิโน่นี่ดีๆนะเจ้าเจ้าว่าว่าข่อยมีกำลังใจลูกหลานบ่แม่นว่าข่อยบ่บ่มีกำลังใจลูกหลาน
มึนหูเฮ้ย เขียวหัวข่อยว่าบังนี่
นี่
กระดองนี่
ที่อะไรวะซีนในอันมันทางบ่ยุ่มจะคือเออซีนปงนี่น่ะ
สิ่งโป่งเลย หรือว่าพิมพ์พิมพ์ในตุลานี่
ก็ดูอยู่นี่น่ะอันนี้อันมันม่วมนี่ม่วมเนี่ยมันเฮาคิดนี่น่ะมันเจ็บมันนี่
อืม
พิมพ์ยากนี่ เนี่ย
ยังลูกนะย่าย่านะ ตีไปตู้แล้วเราเหยียบไม้ไอ้ดุ ไหนขึ้นว่าลูกแทบไปอันน่ะตลาดตะดี
แม่นอนเนี่ยมาอยู่ไห
ไปเอายาบัดนี้เนี่ยเพิ่นร้านเพิ่นอันโต
แม่ นอนเนี่ยมาอยู่ไห
เคยเอายานั่นร้านเพิ่นบ่เปิด
แม่นอนเนี่ยมาอยู่ไห
เพิ่นไปหยังเพิ่นไปเงิน เอาไปอันบูดบ่
โตมูไปนั่งโต
เอาเพิ่นไปโว้
แน่นุ่งนุ่งฉินแล้วในสิเฮียอะไร
เอาสิบ่มีของเกาะ
ฉินเฮียเลยพ่อแม่งพ่อแม่งเอาเอ็มเข้าแล้ว
แม่แม่ตัวใหญ่ใช่ไหมนะ
ตัวเหยียบไม่อยู่ใช้
นั่งอยู่หน้าผู
อยู่เหยียบอยู่นะ
ตัวเหยียบอยู่หน้าดุแล้วน่ะอยู่แต่หน้า
วันนี้แหละรถเพิ่นนั่นมาแต่เอาอีนั่นเนี่ยบัดนี้บ่มีรถไปบัดนี้
ไป
ให้มันลงก่อนลงรถไปรถย่างบ่ได้ตากวินหุง
ลงรถใช้
แล้วเอาลงรถไถแล้ว พอผมเพิ่นไปใกล้เลยเพิ่นไปมาหน้าไปยังบัดเมื่อได้บัด
ไป
นักอ้อยเพิ่นบัดให้พ่อไปโชควิบือนี่คือบัญญา
แม่
อืม
รถไถบ่ได้ไปบัดนี้
ไปเลย
อืม
ไปเลยไหน
ชวนไปตู้ไปชวนไปตู้ไป
ไปใช่หลัง
ไป
พาเพิ่นไปขี่บักสไลเดอร์อยู่นี่อยู่เลินนี่ไปบ่เอ็ม
ไปบ้าง
งามเสด็จ
สบายดีปะลุงก็ลูก
อะไรปิ้วอะไรปิ้ว
อาดปิว ไม่ตู้หอมแน่แม่เรามีกำลังใจเด้อ
หอมเลยลูกไผนี่นี่ ลูกไผ
ลูกแม่บุญ
ชุกเอ็ม
ลูกไม่บุญ
ป้าป้าเลยค่ะ
แม่บุญกับแม่ยัง
เชื่อได้ป้าป้าเชื่อเขาก่อน
ฟังมั้ย
เชื่อเขาก่อน
เป็นตู้โทรมาคือบ่รับสายใน
เชื่อเขาก่อนเด้อ
แล้วจะขายอยู่
เสื้อผ้าลูก
รับสิไรเฮ้ยเว่าเอา
ฝนนะสิมา
เธอไม่รับ
ไปได้ไหม
อ้า
ไปซักยาอยู่เฮือนสนุษนี่บ่
แมน
เดี๋ยวประธานโฮมนะประธานโฮมไปน้ำแล้วเป็นยัง
ที่วันขาดสมอน
เราอยู่เพื่อนบ่เนาะ เราอยู่เพื่อนอยู่บ่
วันขาดสมอนผู้เฒ่าคนตายเพิ่นมาหลังจาก
อ๋อ
แต่เราอยู่เพื่อนจะสามเออ
เฮ้ยเอาลูกเรา
นี่มือลูกป้าป้าป้าบอกไปตู้ป้า
เพียงบา
บืนบืนในเขาไปตู้ป้า
เอาเฮาก็ไปนำกันนี่แล้ว
แน่เออใช่มาแต่หน้าอยู่โทษค่ะ
มาแล้ว
ไหนคือชวนมาค่ะ
มาย่างมาแล้วว่าพอตู้ว่าว่าเมื่อแล้วว่ะ
บ่เห็น
มาขึ้นรถลูกไป
ว่าว่าเบิ่งแน่ประตูว่าว่าป้าโทรมาไปเที่ยวที่บักลูกเมื่อก็เด้อเมื่อก็เด้อว่ะ
อืมมาบ่ทันนอกบัดนี่
เออ
ยันแต่ฝนได้มาก่อนไปไปพาไปตู้ไปแทงก้น
ไปฝนตกกันยังว่าไป
บายบายบาย บายบาย ฝนมาแล้วป้าป้าเอ้ย ฝนสิมาแล้ว ไอ้ตู้อะ เวลา บาเป็นเบาหวานขึ้น
ไปแล้วแม่มาชูโฟ
เออเขี่ยวไปได้แม่ผลที่ตกเราเขี่ยวไปได้แม่ ไว้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วแม่
กราบทักทายสบายดีเด้อ
ไปไป
โอ้ยวันนี้เราแบบฟังใจเพื่อนพี่น้องเอ้ย แบบ ไว้ใจขนาดได้อ่ะลูกไว้ขึ้นขึ้นไว้ไว้เขี่ยวไปกัน
ถ้าบ่ได้ไปนี่ก็คิดฟังได้เนาะ
โอ้ย เจ้าเหยียบมันแล้ว
เจ้าแล้วเหยียบเลย
เนี่ยเรา เอาไปไม่ลงละมากุญแจแล้วป้าป้ามา
เอาให้แม่ลูก
โอเคแม่ปิดตู้ก็ลูกเด้อ ด้วย ป้าป้า ชวนไปห้องหมอไปไปไป เราไปซักยาอยู่เราเป็นแพทย์อยู่ในบ้านเนาะ แบบแพทย์อยู่ อยู่หมอได้แล้วแต่ว่าเรามา ช่วงนี้เรายากลูกเราไม่ได้ไปเพื่อนพี่น้องเราไม่ได้ไปประจำการเนาะ ไปใช้ได้ ป้า แม่คือกับปูนาดเลยนี่ คนน้อยๆมีลูกสามลูกสี่ดิ พี่เด็กก็ดี หมู่เดียวกันเนาะมีสามคนน่ะลูก อ่ะปะ ตอนล่างใหม่ๆก็เอียบอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องให้รถกะ ที่ประตูก่อนหลาน สาวก็ยังย่านฝนตก ไม่รู้ว่าไปตู้เขาบ้านได้ไหม โอ้โห ปิดประตู มืดผลมาแล้วนี่ นางพิง จ้าเอ๋
สั่งเกี่ยวไปเกี่ยวไปโยบ่ถามแม่บ่ว่ะ
ฮะ เขี่ยวไปบ่ลูกถามแม่มันกว่า
เออ
เขียนไปเขียนไป
ยังยังไม่ได้ขี่ของลูกบ่ลูกบ่
เลย
โอ้ถ้าลูกบ่ได้ขี่ลูกสิเครียดแม่บ่
ถ้าฝนตกกันได้ดอก
เครียดยังแม่บ่ได้
เนาะ
ว่าสิบ่พาไปมันแบบ ฝนลงมาก่อน ถ้าว่าฝนตกกะไปซื้อหนุ่มหั่นปลาเดียวแล้วก็มาน้องเนาะ
มือใหม่มือใหม่จังไปเนาะลูก
เออ มื้ออื่นเด้มื้ออื่นก็ยังทันอยู่
มือใหม่จังไปขี่แล้วลูกเนาะ
นึกหัวแต่น้ำคือคือเอมเนี่ย
ไปที่กูอาไปเชื่อไปเชื่อไปห้องว่าจีของกูไอ้ที่
ไปตู้แล้วว่าไปซักยาแต่ว่าจับตีนไปซักยาจักแล้วว่าอย่างค่อย
ไปซักยา
ฟัง แม่นว่า
แม่
เบาหวานขึ้นหรือว่า เบาหวานขึ้น
แม่
เบาหวานขึ้นแล้วเจ็บตีนบ่
จากน้ำลาวแล้วว่า
แม่ แม่
ทำหน้าทำหลังอยู่
แม่บอกแม่ไปชาไปชาข้าว
เออ
อืม
กูให้ชิ
ซักยา
บอกไปบอกไป
เอ้ยมาจ้ะนะ
ฮะเออว่าแล้วดู
เอ้ยไม่ได้สิ เออ
คือเราบอกรอด้วยรอด้วยแม่นบ่
เออ
ฮะแม่นบ่ลูก
แม่
แม่น
แม่น โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยเพิ่นสิกลางอยู่บ่หมักลูดนี่เบิ่งนี่
กลาง
กลางอยู่บ่ลูกเอ
<laughs>
อคำเพิ่นบ่กลางนี่ล่ะสินั่นบ่
หลาชีให้บ่
ล่ะสิหลังให้บ่
หลาชีให้แม่ให้ป้าป้าอยู่บ่ลูกบ่ให้
เออบ่ให้เนาะลูกเนาะ
ให้ได้พาไปอยู่เนาะลูกเนาะผลตกเนาะ อ๋อ คือว่าเมื่อเว้นนี่เละเป็นมึงเนาะ
มันสิมันสิตกช่วงค่ำแล้วมาเห็นว่าเมื่อคืนนี่ก็
แม่กาชีอาปชา
เมื่อคืนนี่ก็ไผสิว่ามันสิตก
แม่ปล่อยเชื่อ
บึนบึนลงมา
เออมาบัดมาบัดเดียว
บอกหมอแป้ปชา
บ่ลูก
เรื่องสิว่า เดี๋ยวก่อนเนาะ
โอ้ได้น้ำมืดมาแล้วเออบิวกับบ่ไปว่าเออบิวยังไม่ได้นอนเว้นเลย
อืม
ไอ้ชายก็ยังไม่ได้มาแต่นา เอ็มน่ะอยากไปอยู่แต่แม่เย็นบ่พาไป
ก็คือ ก็คือไปผู้เดียวเนาะลูกเนาะไปกับแม่กับป้า
มาพิงไปกับแม่
ไม่ไม่ซื้อขนมมาแม่มาละ
ขึ้นยังลูก ฮะ
โอ้ยแม่ขึ้นเพิ่นก็ให้แล้วว่าใหญ่เลย
ขึ้นบอกดู เพิ่นบ่ให้แม่ เพิ่นบ่ให้แม่บ่ บ่ให้ ตรงไหนน่ะลูกจัดแม่น่ะจนบอกเลย จัดไว้ไว้เขาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นยังก็เป็นเห็ด
พอตื่นมาแล้วก็นั่น
อืมนอนตั้งแต่สองโมง
เอ็นแม่ แม่พอพอใช้มือก็กินเนื้อ
เลย หลบจับบ่ ตึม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  เออมันตึมเออ หาย
ไปที่กินแม่
อืม ไก่สเก็ตบ่บัดนี้ วันนี้บ่
จะที่กิน
วันนี้บ่ได้ออกไปทางไหนเลยปลาดงเลยอยู่เฮือนกับลูกสาวเบิดมือเลยวันนี้ ลูกสาวคอ
อืม
เพราะว่าอย่างหนึ่งกะ อันจันทร์ถึงศุกร์เนาะเอากะเอาเพิ่นไปโรงเรียนหอยพี่น้องเอาเพิ่นไปโรงเรียนโดด
เออ
วันเสาร์อาทิตย์กะอยากอยู่น้ำเพิ่นในจักมื้อนะ อ๋อบ่ค่อยมีเวลาอยู่น้ำเพิ่น เอาเวลา เอาเวลาให้เพิ่นแน่ ดีใจว่าลูก ดีใจว่าอีแม่อยู่น้ำกับป่า
ไป
ดีใจเออเลยค่ะ อยู่กับแม่เห็นหน้าตาเป็นไร แล้วอยู่กับแม่เย็นเลย ฮะ เฮ้ไหนดีใจว่าทั้งสองหมดลูก อืม
เอออยู่แล้วไม่เย็นนั่นแหละครับ
เอออยู่น้ำแม่เย็นมือนี่แม่ไปเวียกแล้วมือนี่
อืม
ไปหาเงินซื้อแม่มให้น้องพิงแล้ว อ๋อ
ไอ้หมองของอีมาหนุ่มจริง
หืม
หืม
ของอีมาหนุ่มจริง
นี่
โดย ของนี่แล้วลูก
นะกินนี่นะ
อืม ไปถ้าบ่ไปเดี๋ยวบ่ต้องไปได้ผลสิมาเลย
อ่าผมจะมา
ผลสิมา
กับแม่
เอ้าแวะได้ดุน่ะ
อยากแวะบัตรทีนะว่าจะจะได้ขี่บ่มึงโลดอ่ะ
อืม แม่ดิน้ำสบายบ่สาวบ่ไปบ่เท่านั้น แม่ เราบ่ให้เราสิให้หยังลูกเจ้าทำเจ้าบ่ดื้อเราก็บ่ให้ ลูกดื้อว่าซะ นี่ ถ้าเพิ่นดื้อนี่ถ้าคนดื้อเพิ่นจะให้เนาะป่าเนาะ
แม่น เจ้าบ่ดื้อบ่ญาติของอะไรก็บ่นั่นน่ะ
แม่นมีหยังก็แบ่งปันกัน แล้วก็บ่ดื้อเพิ่นก็บ่ให้สบายก็บ่ให้ อันทางอันฝนตกเมื่อคืนนี่บ่ตัวว่านนี่คือแห้งบ่ได้เนาะ
เออ แล้วเมื่อคืนนี่เด้ตกอืมแต่มันตกบ่หึงนะเมื่อคืนนี่น่ะ ตกแห้งแต่บ่หึง
อืม
ถ้าหึงนี่ฮะโธ่
ชอบกินแม่
หืม อืม
แม่ ไอ้ก็แห้งอยู่แม่มันมันก็เปียกอยู่แม่อะมันก็แห้งอยู่แม่
มันคือเปียกมันคือแห้ง <laughs> เพิ่นสิว่าว่ามองเปียกมองแห้ง
เดี๋ยวเว้าได้ได้ดิ เออ
เพิ่นสิว่าซั่นแหละ
มันก็เปียกก็แห้งแม่
เออมันก็มองแห้งมองเปียกแล้วดุ
เนาะ
อ่ะยังดีแล้วมันแดดเป็นมือมาเลย
เออ
ทาง ว่าฝนตกแห้งๆแบบตกแบบบ่บ่ได้น้ำสุไปเลยก็ พอดีมื่นก็ยากเนาะ
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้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 
ปลาปลา ปลาปลาชื่อ แม่
อืม
แม่
มืดครึ้มเลย
เลย
แม่ เคยไปชาอาบจับชาข้าวกูมากินกับกอกู
จักเพลงอีหยัง
อาพี่เชื่ออาพี่เชื่อ
โอ้ยอย่างหน่อยก็หายลูกขี่ได้หนึ่งก็ได้อยู่นอนผิงเนาะอย่าพาตกเลยฝนเลย ฝนเลยอย่าพาตกเลย
มันขี่ก็ไปฮอดกาวนะเดี๋ยวเนาะลูก
ป้าป้า
แล้วพอเจ้าจ้าไหนนะเพลง แล้วเพลงแล้วเพลงที่มาลูกก่อนแล้วเพลงว่าเพลงก่อน
โอ
เออ
้
อ่า
เราชอบไปฉาบช่อง
หืม
<laughs> พ่อยังเด็กหน่อยนี่บ่
เอา
ยังนะ
ชอบไปฉาบไปช่องกู
<laughs>
ไปฉาบไปฉาบกู
ถ้าผลลงมานี่ข่อยยันมาให้อากรถคนนี่
เฮ้ย เออบ่ให้กะทิ
เอาไปชาบไปฉาบกู
เมื่อมาแรงกะทินั่นอยู่ดอก
โอ้
เอาไปชาบไปฉาบกู
นอนคักกันดีมั้ย บ่ลูกนอนหึงบ่ลูกบ่นี่
แต่ถ้าตอนนี้นั่นยังอันอารมณ์ดีอยู่ตอนนี้
อารมณ์ดีต่อเลย
ถ้าฝนมายามใด
เปลี่ยนหน้านี่เปลี่ยนคนละคนอันอย่างเลย
เออ พ่อกับแม่นี่บ่แห้งนะเจ้า
เอ้าลูก <laughs> บอกป้าลุงนะน้องพิงจะไปใช้นี่
ชีไปที่มาดูดูเลย ที่
เดินหยังเดินบาน
แห้ ประมาณ
อืม
ขี่บังดูได้ไปใช้ ขี่บังดูได้ไปใช้
ชื่อขนมขับไปแล้วกับเมื่อ
เออ
<laughs> เมื่อแบบ
สำนี่บ่ลูก
เออลูก
แม่แม่มาลูกแม่มีหามมีชาดูดูมามีชาดูดูมามีชาดูดูนะ
โอ้ยว่าหยังเด้
เพลงบ่ลูกบ่เพลงยังลูก
พี่มามีชาดูดู
เจ้าจะไปนั่นเพิ่นได้ลูกเปิดเพลงบ่ถึกใจแล้วไปคอเพิ่นบ่ได้เด้
เพลงบิ หามีซาดูดูเพลงอย่างนอกป่านนี่เพลงบางดูมีซาดูลู
อืม
แบบเราปัดไปแบบเพิ่นไปเปิดเพลงอีกอย่างหนึ่งเราจะไป
แพงนะเออ
เครียดเพิ่นอีกบ่ได้เด้อลูกเด้อ
เออ
แม่มาลูกมันมีชาดูดูไหนแม่
เออโอเคลูก เอา
แม่คุณน่าเสียงอ่ะ
ฮะ
คุณน่าเสียง
เพิ่นงามสีหยังน้องพิงหัวว่าสีหยัง
สีผ้า
สีฟ้าเออนั่นบ่ลูก
อื ม
อ่างผ้านั่นบ่ โอ้เพิ่น
แม่แม่
โดย
แม่ แม่
ฮะ
แม่ อันนี้คนน้ำผีสีผ้า
โอ้
อืม
มุ้งน้องพิงได้มุ้งน้องพิงสีหยัง
สีดำ
วิ
สี
ใช่ใช่สิล่ะ
สีชมพู
เออ
เออ
แม่น้ำผีมามาเด้อ
เห็นบางไม้ว่าถือกัน
โดยน้องพิง
ฮะ
เด้
มุ้งน้องพิงสีหยัง
สีชมพู
เอ้
เออ
ย น้องพิง วันจันทร์นะวันหยังดุ
ดาวขาพุธห้าชุดเช้า อาทิตย์
เจ้าอะไรเออเก่ง
เอ้ ยเก่ง น้องพิงนับนับฮอดฮอดฮอดยังดุ
เช้า
นับมึงดู
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดเก้าเก้า
โอ้เก่งหลายตบมือให้พิงกี้แน่
เอ้ยเก่ง
ป๊าป๊าของเดียวป่า
โอ้
<laughs> อย่าลงคลองบ่ลูก
เอ้ ย ยันยันลงคลองบ่ให้
เออมองแล้วก็ปลาตึมนะลูกบ่ มองไรเราตึมมาเลยลูก
นี่
เออจำได้
เออ
บอกแค่
วางแขกนี่เออ
เออ
แม่ชี้นั่นชี้ละชี้ชี้ละ
เออสีฟ้าลูก
ค่ะ
ว่าสีว่าน้ำฮอตเช้ากับทาง เมื่อยน้ำทางเราก็พอแรงนะลูก
เออ โอเคโอเค
เกี่ยวเกียกเกี่ยวเกียกเลย
เอ๊ะ ทุ่งแม่ชี้ยังไง
นึกว่าสีหยัง
สีดำ สีสีละสีสีสีผ้า
สีฟ้าเออ
จักแต่สีฟ้าเจ้านี่บ่
เออ เสือแม่ได้เสือแม่สีหยัง
สีชมพู
ว้ายลูก
สีชมพูแต่
เสือแม่ว่าสีชมพู
เจ้าไปเฮียนห้องไหนนี่ลูกนะ
สีแม่ สีแม่
สีขาวลูก
สีขาว
โดย
มาไม่ไม่
น้องพิงสีหยังเสือแม่นี่
สีขาว
แต่เพิ่นว่ามาถึงนี่อ๋อได้เออน้ำถามน้องพิงไม่แน่น้องพิงชีว่าเอาไหมหัวเพิ่น
เออเออ
สีขาว
แม
โดย่สีขาว
นลูก
มื้อนี้บ่มีหยังเด้อป้าลุงเด้อพังเสียงนกเอียงหน่อยเด้อเสียงนกแก้วน้อยมื้อนี้
อืม
ว่าเจ้าแจ้เจ้าแจ้
ฉันลูกฉันลูกเกี่ยวแล้วนะ
เด้นกแก้ว
ลูกแก้วตัวเดียวนี่แหละนี่อยู่นี่
ใช่
อยู่น้ำรถนี่แหละนี่
ใช่
เออ
นี่นี่นี่ชื่อว่าเนาะนกแก้วน้องพิงนี่ได้
เออ นกแก้วพิงกี้ตาติดนี
ไปเบิ่งโทรศัพท์ไอ้พุทธนี่เด้อ
่
ญาติว่าไอ้พุทธอยากได้โทรศัพท์
โอ้ได้แล้วเนาะ
ไม่ว่าอัน <laughs> ไอ้เขียวให้แม่ยังมาเอาอยู่
เขียวไปแล้วผุดยกเลยแม่
โอ้อย่างมาเอาพี่
โอ้เขียวไปบ่อยไปบ่แน่
โอ้ยเข้ากันตัวลูก
เอาโทรศัพท์ให้ไอ้พุทธก่อนลูกไอ้พุทธบอกอ๋ออยู่นี่แป๊บนึงลูก
นี่เด้อยู่นี่เด้อลูกอยู่ใกล้ๆนี่ห้านปลาไซนี่เด้
เด้อแม่ลงไปเบิ่งเอาให้ไอ้พุทธก่อนเด้อลูกเด้อแป๊บนึงเด้อ
เฮ้ย
ใช่ผุดอ่ะ
โทรศัพท์ลูกโทรศัพท์อ้ายลูก
อ้าวแม่
โทรศัพท์อ้ายพุทธ
พูด
นี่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 
โดยแม่ลงไปเบิ่งก่อนเด้อ
ไป
ไป
ไปแล้วกันลูกไปแล้วก็
พี่ไปด้วย
ขี่มังดูดวันนั้นน้องเดียวเบิ่งอยู่เอิ้นบอกประชัยบ่
ไปคิมลูกอืม
ป้าป้ายังมาเอาแล้วอ่ะ
แม่
เอ
ยังมาตั้งแต่เจ็ดโมง
แม่แม่ที่มันหนูไปหน้าหันปะ
าโอ้
บ่ถูกกลับคืนหมดแล้วลูก
ไปจะไป
แสดงแล้วยางลัดมา
เดี๋ยว
มันมี
ถ้าเราลัดมาหน้าแล้วเนี่ย
มันมีมันมีขาปูเกลือปลาได้ไหม
รถได้บ้าวะนั่นน่ะ แม่นแล้วเนาะ
เบิ่งก่อน
ไอ้บ้ามาจะใส่เด้นี่
รถบ่แซนบ่ โดยแมนอยู่
แม่น
ไปหาน้องนั่นบ่เห็นเพิ่นเอาคลิปลง
น้อง
น้องล่าบ่ยังยัง
อืม
อยู่รักสามอ่ะ
น้อง น้องน้องอะไรแม่แม่อะไรดีไร
แม่นอะไรดีไร
โอ้ยเจ้านี่
เนาะ
น้องจะละมามาตายแล้วพิงมาแม่น้องมาแม่น้องเขียแล้วน้องจะละน้องจะละน้องจะละ
บ่
น้องลาล่า
ส่งลาลาลา
เออน้องลาลา
เมื่อบ่บัดนี้ ฮะ โอ
โอ้แสดงว่าแท้ติ้ดุ เนาะ
ช่วยแช่ป่า
บ่รู้
ยังก็ลูก
แซ่ว่าแต่ป่าเลยติ
มึงในชีนานะ
เออ
แสงหม้อแท้ปลาปลานี่ติดุ ข่อยก็หายว่าแล้วติดุ
บ่ เนาะ คนตั้งใจข่อยอยู่ติ
แล้วเปลี่ยนอะไรแปะ
เออเนาะข่อยปลาลงเลยเนาะ
เออโอเคสัน สิพาไปสัน
ว่าแต่ครัว
ไม่เพียงผู้ชาย
โน้ยดุแป๊บหนึ่ง
บ้าบอก
โดยโดยได้แม่นั่นก็ให้แม่สบายดีก่อน
ฮะ วันนี้กาให้พี่น้องเลยทั้งน้องสาวกับบูฮูเป็นจังใดให้มาทงมีเอ้ยทั้งน้องแตววันนี้
อืม
เพิ่นโทรหาว่า แม่บุญกำลังสิพาไปหาหมอเด้อเอ้ยเด้อเพิ่นสิไปกวดคืนอีกเทื่อนึง
อืม
แม่
เอ้ย
แม่หาหมอใครน่ะ
เฮ้อสาวแตวลูก
แต่แม่น้องเอ้ยน้องน้องสีใสนะตัว
สาวแตวเราไปหาหมอแต่วันนี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ส่งมาบอกข่อยว่ามาเอ้ยเอ้ยเฮามาแล้วเพิ่นน่ะบ่ได้เป็นหยัง
อืม
บ่ได้เป็นตามที่ FC เพิ่นคิดเลยเพิ่นว่า เนาะ หรือว่า
ท้องนะเนาะ
แม่นว่าง่ายว่าบ่ได้เป็นตามที่ว่า FC คิดว่าน้องแตวท้อง
เออ
เพิ่นเป็นโรคกระเพาะไว้พี่น้องเลยเป็นโรคกระเพาะได้กรดไหลย้อน
อาจจะเอออ๋อ
นูนขึ้นแหละ
มันได้หนุนขึ้นมา
ไม่แต่เฮ็ดให้วินหัวได้เฮ็ดอยากหาก
แม่แม่แม่ลูกขุยใครน่ะ
แม่น
แต่วันนี้หั่น
แม่แม่ลูกขุยใครน่ะ
โดยได้ หมอเพิ่นวางยามาให้กิน
เนาะ
แต่เพิ่นก็ได้บอกว่าเอ้ยบ่ได้มาบ่วันนี้เอื้อนเอ้ยบ่ได้ไปว่ะเดี๋ยวเพิ่นเอามาให้แม่บุญพอเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นสบุญมาบ้านเฮาน่ะเพิ่นเอิ้นแม่แต่เอิ้นอันสบุญน่ะเอิ้นเอื้อยเนาะ
ฮะ ฮะลูกขาไปยังอ่ะ
แม่น
ได้บอกเออดีแล้วเพิ่นพาไปว่าน้องเอ้ยว่าเพิ่นพาไปพาไปโดด ก็มีผู้ใหญ่ทางสบุญเพิ่นฝากเงินมาให้ให้เราให้พาไปพร้อมเด้ เนาะก็ดีใจนํไปกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่ FC คิดว่าน้องแตวท้องกะโมแมนเด้อปลาลุงเลยเนาะ
แม่น หายของใจเลยบัดนี้เนาะ
โดย หายของใจแล้วไปกวดไปเอ็กซ์อันยังเพิ่นเอิ้น
เอ็กโกบ่
ซองอันอันยังอันเอานั่นรูปท้องน่ะมันสีขึ้นหน้าจอเลยนะ
เออ เออ
มันสิฮู้ว่าท้องหรือบ่ท้องหยังก็ฮู้เบิดเลยเนาะว่าก็ว่าอยู่มาอยู่น้ำเดือนนี่ท้องคือสิมันง่ายแท้เดือนปลายเนาะ
เดือนกว่า อืม
โดยก็เห็นน้องเพิ่นตอนที่นั่นก็ยังสั่ง บ่พรเพิ่นชื่อผ่าบอกผ่าละไม้อยู่เนาะ
แม่นก่อนก่อนสิมีเรื่องกันนี่เนาะ
ก่อนสิมีเรื่องนี่ก็ว่าน้องแต๋วเพิ่นก็เป็นมิ้นอยู่นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่น้องเพิ่นว่าวินวินหัวอะไรอยากห้าหันเป็นย้อนกระเพาะกรดไหลย้อน พอน้องเพิ่นกินข้าวบ่ตรงเวลาแล้วบัดนี้มีเรื่องเครียดบัดนี้เนาะ
แม่น
มีเรื่องเครียดอุ้ยมีเรื่องเครียดแหละ
ช่วงช่วงนั้นมานี่บ่ค่อยได้กินข้าวจำเนาะ
แม่นหนึ่งบ่ได้กินข้าวสองมามีเรื่องเครียดมีเรื่องให้คิด
แม่แม่
เนาะ
แม่น
แม่แม่โรงเรียนดิ
คนนะโด อะไรแบบเลยมันก็ต้องเมื่อยเพลียน้ำมันแหละพี่น้องเลยเพลียกายแล้วก็เพลียใจเนาะ
เออ
กระทบมาพร้อมกันสองอย่างเลย ถามว่า <coughs> บ่ให้น้องเพิ่นคิดมันห้ามบ่ได้หรอกพ่อพี่น้องคนเฮามียังมีลมหายใจบ่ให้คิดถึงซัวหรือว่าดีเนาะ
เออ ปึ๊บปั๊บแล้วก็สิบ่คิดโลดมันก็เนาะเป็นไปบ่ได้
แม่น ซัวหรือว่าดีคนเคยอยู่น้ำกันแหละ มันก็ต้องคิดเด้เนาะคนเฮาให้พี่น้องเลยคิดแบบไรคิดดีหรือว่าคิดบ่ดีคิดแบบเสียใจคิดแบบ
เออ
ผิดหวังก็มีหลายอย่างเนาะคนเฮาก็มีหลายล้านหน่อยพี่น้องเลยแต่แต่เฮาก็อย่ามองทั้งน้องเพิ่นเป็นทางลบเนาะ
เออ นั่นครับ
มีแต่ว่าตอนนี้ทั้งน้องเพิ่นกับบ่ได้เป็นตามที่ FC เพิ่นย่านมันเป็นกะดีว่าดีใจแล้วให้พี่น้องว่าเป็นหยังจังว่าดีใจ พอน้องเพิ่นก็เฉพาะสีไส้ก็ยังพอ ยังยากอยู่ได้อ๋อนะ มีแต่ให้กำลังใจน้องเพิ่นเด้อป้าลุงเลยเนาะ น้องเพิ่นก็โทรแล้วก็แชทมาหาให้พี่น้องเลยบอกมื้อนี้กะ เสียงเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะเพิ่นบอกว่า สิไปหาหมอยังกะเพิ่นก็
แม่แม่
แชทมาบอก
แม่ แม่
โดย
ไม่ พ่อไม่ใช่มีรถไหนวะ
<laughs> บอกพี่ชาย
บ่มีลูก
บ่มีลูก
อืม
เราเมื่อบ้านเราแล้วลูก โอ้ยพอเพิ่นสิถามเพิ่นพี่น้องไว้นี่กะ
แม่น
เพิ่นสิเพิ่นแบบคนใดที่เคยไปหานี่เพิ่นสิถาม
I love you, I love you.
อะไรวิวอะไรวิวอ่าเดี๋ยวว่า เรื่องของน้องแตวก็หายห่วงไปแล้วเด้อป้าลุงเลยเนาะเป็นได้ไปหาบอกหาหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ได้เป็นอย่างไรเป็นกระเพาะกรดไหลย้อนเนาะ หรือว่าโชคดีไปแล้วก็พักผ่อนหน่อย พักผ่อนหน่อยแล้วนอนบ่ค่อยหลับเนาะ
อืม
มันก็เครียดความดันก็จะขึ้นน้ำผลได้ตั้งชง <laughs> ดีได้บ่เฒ่าบ่มีเบาหวานอีกเนาะ โดย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC หลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปทางส่องสบุญบ้านนาพร้อมด้วยเบาเท่ามีน้องพิงตาตีบเด้อ น้องพิง
แม่ใจจดใจจ่ออยู่นี่ย่านนี้
เยี่ยมมึงดู
อืม
เอ้ย เฮ้ย เออ
โอ้
วันจันทร์นี่ก็เลยจ่ายค่าเรียนน้องพิงแล้ววันจันทร์นี่ ป้าจูดี้ซอยค่าเรียนน้องพิงเด้อดกเด้อ
ไม่มียังแม่
ฮะ
สีหน้ามัน
โดย
อืดสีหน้า
มีป้าจูดี้แล้วกับพ่อตู้ใจดีเด้อลูกเด้อ
โอ้ย
ฝากเงินมาซอยค่าเรียนน้องพิงแล้วก็ค่านมเด้อลูกเด้อ นมมือขอบใจขอบคุณเด้อลูก
ใจ
ขอบ
ใจอาจนี้
แล้วก็
คน
แล้วก็
คนใจ
พ่อตู้
ประตู
ชื่อทะเล
ที่ที่ฝากเงินมาซอยค่าเรียนหลาน
เออ
สบายกระดา
เออ
หลานขอบใจ
แต่ขอใจ
ป้าจูดี้
แต่จะดี
พ่อตู้ใจดี
ตัวใจดี
หลายๆเด้อ
อาเลอ
สาธุ
ทาชู
โอ
หลานสัญญา
้
ทาชันนา
หลานสิเรียนเก่งๆ
ทาชิเล็กจะเก่ง
เออ
ถ้าน้องพิงเรียนเรียนจบมาน้องพิงอยากเป็นหยังลูก
ไม่ไม่เอื้อหลีกเลียงคนอ่ะ
มาลูก
ไม่ไม่เอื้อหลีกเลียงว่าแม่
อย่าบอกเป็นเรื่องอย่าบอกเป็นเรื่องน้องแม่ถามนี่
ใช่ลูก เอ้ยเอ้ยเด้อ
เฮ้ยนี่กินบ่
โอเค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 
โอเคเลยคิดดินดูเอาบัดนี้ตอบ
เลย น้องพิงอยากเป็นหยังลูก อยากน้องพิงเรียนจบน้องพิงอยากเป็นหยัง
เมื่อเปลี่ยนเป็นตำรวจ
ว้าย โอ
อยากเป็นตำรวจตำรวจเป็นเฮ็ดหยังลูก
้
ตำรวจเช็ดชิดคนนำ
โอ้
<laughs> เป็นตำรวจแล้วก็เช็ดเทือนงามตำรวจอะเพิ่นเฮ็ดหยังลูก้ตำรวจนะ
โอ
หืม
เขาจับแมงน้อย
จับเล็กน้อย
เด็กน้อยเฮ็ดหยังเพิ่นยังจับน่ะลูก
ว้าย
น้อยเอ้ยน้อยน้อยหลีกชายอยู่เนาะ
เล็กน้อยนี่นี่ใช่สิกจับบ่ตำรวจโอ
เออเด็กน้อยเด็กกินชายแต่ตำรวจจับบ่ลูกบ่อืมเด็กน้อยขี้ดื้อบ่ลูกบ่
้ โอ้โห
น้องลูก
โ
เอ
น้องน้อยหลีก
ดย
อ
ชายหลีกจมป้อม
โดย
ดีโลกินคำ
เอ
อื
กินคำ
อ
มโดย
กิน
เดี๋ยวตำรวจจับจี
โอ้ย อีหล่าอย่าเป็นตำรวจติดุ โอ้ยตาติตีบนี่จะได้ทันอยู่บ่
เนาะ
ดิ <laughs> เฮ็ดดุบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดเอ้ยลูกกี่ได้
ป้าป้าป้า
ขี้ไล่
ลูกบ่เฮ็ด
ป้าโอเคเด้อป้าลุงเลยสำหรับคลิปนี้กะทาง
ทำไมดูนะ
เออ
ดูนี่
เฮากะจะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่พุ่นแน่ผู้
มีบ่
อ๋อผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ว้าย
หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ว้าว
เดี๋ยว
คนกลางงู
เพิ่นกายอยู่
มันมีชาลูลูนะแม่
เฮ้
เจ๊กา
โอ้ยดีใจดีเนาะ ใช้เห็นบ่
ดีใจ
เห็น
เห็นเออ
ใช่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 ให้ป้าลุงมึงดูเฮ้ย
ใช่ โอ้
โอ้โห
มาโช
คุณปะโถ
ขอโทษ
มันไม่ชูชูแม่พ่อ
เออมีอย่างลูก
มีซูเปอร์แมนพ่อ
ซุปเปอร์แมนเออ
ชูไปตัวแม่
โดย
แม่แล้วแค่มันก็จะไปตัวแม่
โอ้ยยังบอกอีกอย่าง
ป้าป้าป้า
โน้ย
เนี่ยจะไปตัวแม่
เออเด้อ
<laughs> นะสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะ
อุ้ย
คือพาน้องน้ำผิงเพิ่นมาดิ่นหมักสไลเดอร์ หรือว่าหมักตะลูดบ้านเฮาเอิ้นเนาะโอ้เพิ่นมีงานอยู่ในเดินนี่พ่อพี่น้องเอ้ย
เออ
จังได้จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อจูดี้แล้วก็พ่อตู้ใจดีดลายเด้อที่ฝากเงินมา ซอยคาเดียน
เขาจะเรียนเพียง
เออ
โอ้ย
ว้าว
คลิปนี้น้องพิงคอโต
ว้าว
พิงพิงขอโตจบคลิปไปขี่หมากตะลูดก่อนเด้อบอกป้าลุงด้วย
ก็คิดไปที่มาตะลุก่อนเนอะ
สบายดี
สวัสดีป้าดุง
งามๆลูกงามๆเฮ็ดไปได้
เออ
โดยสบายดีป้าลุงไปเด้อเด้อ